พาณิชย์เดินหน้าจัดงานประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลก ยกระดับมันสำปะหลังไทย ขยายตลาดส่งออก ดันเศรษฐกิจฐานรากเติบโต กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศเตรียมพร้อมจัดการประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด World Tapioca Conference สองพันยี่สิบห้า ดับเบิลยู ที ซี สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Thailand Tapioca Next Go Global Go Together ที่จะแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่เข้มแข็งของทุกภาคส่วนในห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพื่อยกระดับมันสำปะหลังไทย สู่เวทีการค้าโลก คาดมีผู้นำเข้าที่มีศักยภาพกว่า สิบหก ประเทศ หนึ่ง เขตเศรษฐกิจจากหลากหลายอุตสาหกรรมเข้าร่วมงาน และมียอดคำสั่งซื้อไม่น้อยกว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ
ก็ปีนี้นะคะ World Tapioca Conference สองพันยี่สิบห้า นะคะ เราจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะคะ ก็เราจะต้องจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะธีมงานของปีนี้นะคะก็ Thailand Tapioca Next Go Global Go Together ค่ะ เราก็จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีงาน Dinner Talk นะคะ ก็จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญกูรูจากต่างชาติต่างประเทศนะคะ แล้วก็รวมถึงคนในประเทศเราด้วยเนี่ยนะคะ มาให้ความรู้กันค่ะ แล้วก็ส่วนวันที่ สามสิบ เป็นวันไฮไลท์ค่ะ ก็จะมีทั้งนิทรรศการ มีทั้ง Business Matching นะคะ แล้วก็มีทั้งการให้ความรู้กับภาคส่วนทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมมันสำปะหลังในประเทศไทยค่ะ มีภาคเอกชนนะคะ สี่ สมาคมมันสำปะหลังนะคะ มีภาคเกษตรกรนะคะมาร่วมอยู่ในงานนี้รวมกันทั้งหมดค่ะกว่าพันชีวิตเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนค่ะเรื่องเรื่องแรกเลยนะคะหนึ่งเราต้องชูศักยภาพค่ะ ความเป็นแชมเปี้ยนของการเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกมันสำปะหลังของโลกนะคะ เราต้องทวงบัลลังก์นี้กลับมาค่ะ เราต้องทำให้ทุกคนทราบว่ามันสำปะหลังของประเทศไทย เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เปี่ยมไปด้วยมาตรฐาน และที่สำคัญที่สุดเราเป็นมืออาชีพ ทั้งการผลิต ทั้งการส่งออก ทั้งการค้าขาย แล้วก็ทั้งความร่วมมือกับทุกๆภาคส่วน ผู้นำเข้าจากต่างต่างประเทศนะคะกว่า สิบเจ็ด economies นะคะก็คือ สิบหก ประเทศแล้วก็ หนึ่ง เขตเศรษฐกิจเนี่ยที่จะมาร่วมในงานนี้นะคะหลายสิบชีวิตเลยเนี่ยนะคะกว่ากว่ากว่าร้อยรายเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้เขาเนี่ยมาเรียนรู้ว่านวัตกรรมมันสำปะหลังของประเทศไทยเนี่ยก้าวไปอีกระดับสู่ระดับไหนแล้ว มีอะไรอีกที่เขาสามารถมาใช้เราเป็น solution ในอุตสาหกรรมปลายน้ำของเขาได้อีกค่ะ เราก็ยังต้องเคลมว่าเราเป็นอันดับหนึ่งนะคะค่ะเพราะว่ามันสำปะหลังของประเทศไทยก็สำหรับในเรื่องของการค้าการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยเรามีครบวงจรที่สุดนะคะในในเรื่องของมันสำปะหลังตั้งแต่ห่วงโซ่แรกจนถึงปลายทางเลยตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะก็ต้องบอกว่าเราคือแชมป์แต่เราต้องอยู่ในสภาวะที่บอกว่า พร้อมที่จะเป็นแชมป์ที่ไม่เสียแชมป์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็ต้องไม่คิดว่าเราเป็นแชมป์แล้วอยู่เฉยๆนะคะเราต้องพร้อมที่จะชิงแชมป์อยู่ตลอดเวลาค่ะ
สถานการณ์ส่งออกครึ่งปีเป็นยังไงบ้างแล้วก็เต็มปีจะเป็นยังไงครับ
อ่ะครึ่งปีนี้นะคะก็เราส่งออกไปแล้วนะคะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะก็มูลค่าเนี่ยตกลงนะคะไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคามันสำปะหลังโลกนะคะตกลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ต้องต้องนำเรียนทุกท่านก่อนแต่ปริมาณการส่งออกนะคะเราส่งออกไปมากกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเติบโตมากกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราส่งออกไปแล้วที่ สี่จุดศูนย์หก ล้านตันค่ะ
ก็ทั้งปี
ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะเราส่งออกไปที่ หกจุดสี่เจ็ด ล้านตันปีนี้ตั้งเป้าตั้งแต่ต้นปีและก็ยังคงเป้าเดิม เจ็ดจุดห้า ล้านตันค่ะเราจะทำให้ได้ค่ะค่ะ
การระบาดของโรคใบด่างนี่มันกระทบเรื่อง supply บ้างไหมคะ
มากๆเลยค่ะเราต้องยอมรับความจริงนะคะว่าผลผลิตของประเทศไทยเนี่ยถ้าเราติดโรคใบด่างก็จะต้องเป็นผลส่งผลกระทบอย่างยิ่งแน่ๆสำหรับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมันเริ่มตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาช่วยกันทุกๆภาคส่วนนะคะว่าทำยังไงทำให้โรคใบด่างมันหมดไปจากในประเทศเราสักทีค่ะ
นับตั้งแต่ปิดด่านกัมพูชามาราคามันในประเทศเราปรับตัวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ราคาก็มีการปรับตัวมากขึ้นนะคะแต่จริงๆก็อยากจะเรียนว่าไม่ใช่แค่เพราะว่าเรื่องปิดด่านกัมพูชานะคะจริงๆแล้วเพราะว่ามันเป็นปลายฤดูกาลของมันสำปะหลังแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับการนำเข้ามันมันเส้นเข้ามาเนี่ยเพื่อมาผลิตในการส่งออกไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าภาพรวมของในภูมิภาคนี้เนื่องจากมันสำปะหลังมันเป็นปลายฤดูกาลในการปลูกแล้วในช่วงนี้เพราะฉะนั้นราคามันต้องขึ้นอยู่แล้วค่ะ
การการปิดด่านก็ไม่ได้กระทบในเรื่องของ supply ที่เราจะนำเข้ามาจากกัมพูชา
คือจริงๆสำหรับมันเส้นนะคะที่เรานำเข้ามาเพื่อมาผลิตเพื่อส่งออกไปเนี่ยนะคะเราก็นำเข้ามาจากทั้งลาวแล้วก็กัมพูชาจริงๆแล้วเนี่ยลาวเป็น majority ที่มากกว่าด้วยซ้ำค่ะ
เอ่ออันนี้ขึ้นอยู่กับของทางเกษตรกรปลูกนะครับ บางรายเนี่ยอาจจะมากกว่าสองบาท บางรายต่ำกว่าบาทกว่า มันก็มีขึ้นอยู่ว่าผลผลิตต่อไร่ นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือของเกษตรกรเนี่ยน่าจะเฉลี่ยมากกว่าสองบาทขึ้นไปครับถ้าปัจจุบันเนี่ยการปิดด่าน ก็จะมีประเด็นนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อทำให้แต่เดิมเรามีนำเข้าเข้ามานะครับแล้วก็จะหายไปในส่วนของตัวหัวมันสดแล้วก็ตัวมันเส้นครับ แล้วก็คือถ้าระยะยาวในระยะยาวเนี่ยอาจจะมีปัญหาสำหรับเราแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องมาดูที่ต้นน้ำแล้วล่ะอย่างที่ท่านอธิบดีบอก เราต้องเล่นที่ต้นน้ำว่าทำไงให้ผลผลิตต่อไร่ของเกษตรกรสูงขึ้นนะครับเพราะจากที่ผ่านมาตอนนี้ผลผลิตต่อไร่ของที่เกษตรกรเนี่ยค่อนข้างจะต่ำอยู่ประมาณสักสองตันหรือสองตันกว่าๆหรือสามตันนะไม่เกินนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถที่ทำให้ต้นน้ำเนี่ยทำให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นอาจจะเป็นห้าตันหรือหกตันนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยต่ำลงเพราะฉะนั้นเราสามารถแข่งขันกับคู่แข่งเราได้นะครับโดยอาจจะอนาคตเองเราจะไม่ต้องพึ่งพาในของตลาดของกัมพูชาก็ได้นะครับ